You make me feel so.
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ เด้อครับผม มื้อนี้ก็เอางานมาให้เบิ่งครับ เผื่อเพื่อนๆ สนใจอยากสั่งครับ อยากสั่งไปขายหรือว่าสั่งไปใส่เองครับ นี่เป็นผลงานถักของผมครับ เป็นผลงานการถักครับ นี่ครับ นี่ลายธงชาติ ลายธงชาติกับลายดำล้วน หรือเพื่อนๆ อยากได้ลายใดก็สั่งมาครับ ถ้ามีเชือกที่เฮาพร้อมเฮาก็สิเฮ็ดให้ครับผม อย่าลืมสั่งมาได้ครับ เบอร์โทร 0853679443 นะครับ นี่ผมเฮ็ดถักผิดอยู่หน่อยหนึ่งนี่ โอ้ย นี่ครับ ถักผิดอยู่นิดนึง แต่ว่าถักเรื่อยๆ ก็สิคอยฝึกฝนไปครับ ลายธงชาตินี่ก็สิเป็นลายแบบว่าคนนิยมครับ คนนิยมครับ นี่ครับ เส้นแบบสามสีครับ สามสีแล้วก็มาถักเป็นเหลี่ยมครับ ถักลายเหลี่ยมนะครับ นี่ครับ ลายเหลี่ยม แล้วก็มาตีเกลียวหม่องนี้ครับ บางคนที่บ่เคยใส่เชือกเทียนก็สิเข้าใจว่ามันแข็งกระด้างครับ ที่จริงแล้วเชือกพวกนี้ใส่โดนๆ ไปมันสินิ่มครับพี่น้อง มันสินิ่ม มันสิเหนียวทน และก็ที่สำคัญคือไม่อมเหงื่อนะครับ นี่ตอนนั้น ตอนถักใหม่ๆ ก็สิแข็งจังซี่แหมพี่น้อง นี่แข็งจังซี่ บางคนเพิ่นก็ย้าน ผู้หญิงผู้หยังเพิ่นมาจับเพิ่นก็ย้านครับ สำหรับคนที่บ่เคยใส่เพิ่นว่ามันเป็นตาคันคอครับ ที่จริงบ่ครับผม มันนิ่มครับ มันนิ่มแล้วก็ใส่สบาย แล้วก็ความแข็งแรง ความทนทานก็มาอันดับหนึ่งเลยครับ ทนกว่าพวกเชือกร่มอะ เว้าง่ายๆ ครับ เชือกร่มมันยังอมเหงื่ออมใด อันนี้มันบ่อมเลยครับ นี่ผมก็จะเฮ็ดหม่องเปิดปิดครับ รับประกันความแข็งแรงครับ แล้วก็ขายบ่แพงหรอกครับพี่น้อง ขายบ่แพง ในยุคนี้สิมาขายแพงๆ บ่ได้ครับ เอาแบบว่าพ่อค้าก็อยู่ได้แหละครับ พ่อค้าอยู่ได้ คนใส่ก็ต้องเอาไปราคาพอสมควรครับ อันนี้สีดำล้วนครับ สีดำล้วนตัวนี้ผมสิเฮ็ดบ่ค่อยใหญ่ปานใด บางคนเพิ่นก็มักแบบเส้นบ่ใหญ่เด้ครับ วิธีการเฮ็ดก็คือ น้อยมั่งใหญ่มั่งอะครับ นี่ขนาดเส้นมันสิบ่ส่ำกัน เพราะว่าอันนี้มันใส่สามสีครับ นี่ครับ บางคนเพิ่นก็บ่มักเส้นใหญ่ครับ เพื่อนๆ สนใจก็สั่งมาได้เด้อครับผม มันก็สิลงเบอร์ไว้ให้ นี่เป็นเบอร์ผมเองครับ เป็นร้านผมเอง เป็นเบอร์ของพ่อใหญ่ยศ ยศโดยตรง เบอร์ตายศโดยตรงครับ สั่งมาได้นะครับ ส่งถึงที่ส่งถึงบ้าน ยุคนี้เป็นยุคโควิดครับ กะบ่ต้องมาเดินทางมาให้มันติดโรคติดภัยครับพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้กะค่อนข้างสิรุนแรงอยู่ครับ โควิดก็ได้ พี่น้องสนใจอยากได้ก็สั่งมาได้ครับ อยู่ต่างจังหวัด ราคาส่งกะตามไอ้เคอรี่แหละครับ ตามเคอรี่ ตามที่เพิ่นคิดนั่นแหละครับ สียอดนิยมก็สีนี่แหละครับ สีลายธงชาติ สีหากินก็ว่าได้ และก็สีดำครับ สีดำที่มาคนมักใส่นะครับ และก็อีกสีหนึ่งก็ลายเรเก้ครับ ลายเรเก้ก็สิมีแดง แดงเหลืองเขียวครับ เรเก้ ลายเรเก้ครับ เป็นที่นิยมอีกลายหนึ่งเด้อครับพี่น้อง อันนี้พี่น้องอยากได้กะลงเบอร์ผมครับ มันก็สิขึ้นไลน์ ก็ทักมาได้ครับ ทักมาได้ 0853679443 นะครับเด้อ เดี๋ยวก็สิลงเป็นภาพไว้ให้ครับ เพื่อนๆสนใจกะทักมาได้ ราคารับรองว่าบ่แพงจนเกินไปนะพี่น้อง บ่แพงจนเกินไป หรือว่าเราสามารถสั่งมาใส่ได้แล้วครับ มันก็เป็นงานฝีมือก็อาจสิมีราคาจักหน่อย แต่ว่ามันก็บ่ถึงกับแพงเวอร์วังนะครับ แบบราคาพอ ราคาสิรับไปขายก็สิส่งให้อีกราคาหนึ่งครับ แต่ว่าก็ต้อง อย่างน้อยๆก็ต้อง 6 เส้นขึ้นไปแล้วครับ เพราะว่าจั่งสิคุ้มเนาะ แต่ว่าคันสิซื้อสั่งเส้นสองเส้นไปใส่นี่ก็เป็นราคาปลีกนะครับ ราคาปลีกก็บ่แม่นแบบแพงครับ ขายแบบกันเองครับพี่น้อง ขายแบบกันเอง ราคาเหมาะสม ราคาไม่แพงจนเกินไปครับ เหมาะสมสำหรับพี่น้องสิเอาไปห้อยวัตถุมงคลสวยๆนะครับเด้อ นี่ครับ มันก็งามอยู่เด้ครับ เป็นศิลปะ คือผมว่าละ ไปแรกๆมันสิแข็งๆครับพี่น้อง แต่ว่าใส่ไปใส่มาก็จะนิ่มนวลแล้วก็คงทน ถือว่าคุ้มครับ คุ้มมากเลย เวลาซื้อเชือกพวกนี้นะครับ กะสนใจกะทักมาได้ครับ ทักมาได้ โทรมาได้ ขอเบิ่งตัวอย่างก่อนก็ได้ครับผม ส่งจริงนะครับ ส่งจริง เราไม่มีการ หลอกลวงกันนะครับ เพราะว่านี่เป็นช่องผมเองครับ ช่องสมยศ ศิริโสมครับ ทำจริงส่งจริงครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ ก็ส่งให้ถึงบ้านถึงซองครับ ค่าส่งกะเอาตามเคอรี่แหละครับ เอาตามเคอรี่ เอาตามที่เพิ่นส่งแหละครับ บ่ได้คิดหยังเพิ่ม เอาคนทำอยู่ได้ คนใส่ก็พอซื้อได้ครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ <laughs> ขายสินค้าแค่นี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตาม มารับชม มารับฟัง ดีมีแฮงครับ